ดูนะครับ เข้าไปสำรวจนานมากครับผม เนี่ย บินอยู่นะ เนี่ย เห็นไหมครับ บินสำรวจอยู่นะครับ เนี่ย แล้วก็เข้าไปอีกแล้วครับผมนะครับ สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ วันนี้ก็ เดินสำรวจรังผึ้งนะครับ เมื่อกี้เห็นรังนี้ผึ้งยังไม่อยู่นะครับ แต่ว่าเห็นเมื่อกี้นะครับ มีผึ้งบินวนรอบรังนะครับผมแล้วก็ บินเข้าไป ข้างในนะครับผมหนึ่งตัวนะครับ บินเข้าไปข้างในหนึ่งตัวนะครับ น่าจะเข้าไปสำรวจนะครับผมนะครับ น่าจะเข้าไปสำรวจ ด้านในนะครับผมแสดงว่า มีรังใดรังหนึ่งนะครับ พร้อมที่จะ แยกรังแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอจุดเด็ดหรือเปล่านะครับ ก่อนที่ผมจะ กลับไปทำงานนะครับ ในวันสองวันนี้นะ ดูนะครับ เข้าไปสำรวจนานมากครับผม เนี่ย บินอยู่นะ เนี่ย เห็นไหมครับ บินสำรวจอยู่นะครับ เนี่ย แล้วก็เข้าไปอีกแล้วครับผมนะครับ บินสำรวจอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีทางด้านหลังนั้นก็มีรูนะครับ เมื่อกี้ น่าจะไปออกทางโน้นครับผมนะครับ จะมาออกทางด้านนี้เมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับผมว่า วันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ มันจะ มีผึ้ง เข้ามาอยู่หรือเปล่านะครับ แยกรังเข้ามาอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับผึ้งบินวนแบบนี้ หารังแล้วก็สำรวจแบบนี้ยังไงก็ รังเก่าของมันก็คือแยกรังชัวร์ครับผม1,000,000%นะครับ นั่นไงออกมาแล้วครับออกมาแล้ว เนี่ย แต่ดูสีของผึ้งประเภทนี้นะครับ ไม่ค่อยจะขยันนะครับ แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อนะครับผม